สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กับพ่อกับลุงแอกพาแซ่บคือเก่าเด้อครับเด้อมื้อนี้ได้นี่ครับ แนวแซ่บเป็นกุ้งฝอยเด้อครับเด้อ แล้วมีปลาซิวหน่อยครับผมลุงแอกก็เสียวมาหมกกินครับผม ใส่บักพริกนี่ครับบักพริกนี่เผ็ดๆครับผม ครับมีใบบักกูดหอมแดง แล้วก็มีผัก แล้วก็จะมีนี่ครับกุ้งฝอยนี่ลุงแอกสิเฮ็ด กุ้งคั่วซอสนะครับเนาะไปครับไปลงมือเฮ็ดกันเลยครับผมแซ่บๆครับมื้อนี้ อ่ามาพี่น้องมาตั้งกระทะก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวฝ้าวจุดแก๊สสูตรนี้ครับผมใส่ลงไป นี่ครับ หมกปลาซิ่วหน่อยหรือว่า อุปลาหน่อยครับผมใส่ลงไปเอาเสร็จแล้วครับผมเอาก็ใส่นี่ครับนี่ครับผม เป็นพริกกับหอมแดงครับผม พริกแมวพริกกะเหรี่ยงคุณว่าเผ็ดๆใส่ลงไปเด้อครับเด้อ ก็ใส่ของแซ่บของนัวครับผมพะเยซูลงไปครับ สูตรนี้ปรุงก่อนนะครับเด้อตั้งไฟเลยครับเด้อปรุงไปเลย ตามด้วย นี่ครับ ผงปรุงรสจักหน่อยครับผมหลายผด ใส่พอประมาณประมาณนี้ครับ ตามด้วยนะครับ น้ำปลาร้าต้มสุก ปลาร้าขวดครับผม นี่ครับหอมๆใส่ลงไปครับผม อันนี้เขาก็ใส่น้ำปลาจักหน่อยครับผม ใส่หลายนะครับเด้อเขาใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วนี่ครับบ่เข้มเขาต้องเติมครับผม เข้มลึกนัวลึกครับผมแซ่บๆเฮ็ดกับข้าวใส่เกลือน้ำเนื้อครับ เสร็จแล้วครับผมนี่ครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับผม ตามด้วยลูกโดดครับผม เพิ่มความจัดจ้านนะครับเด้อนี่ครับ น้ำล้างครกครับผมที่เขาตำพริก กับหอมใส่ลงไป แบบนี้นะครับ อ้าวเรียบร้อยพี่น้องบาทนี่จุดแก๊สบาทเนี่ย นี่ครับ บ่ต้องไปคนบ่ต้องไปยั้งมันพี่น้องปล่อยเลย นี่ครับ จุดแก๊ส ให้มันเดือดให้มันร้อนครับผมฝ่าวคนนะครับเด้อ เสร็จแล้วครับผมสุดท้ายท้ายสุดครับผมลุงแอกใส่นี่ครับผักขะแยงลงไปครับผม วางไว้แนวนี้แหละพี่น้อง ปิดฝาหม้อเลยครับบัดนี้ อบไว้ โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม อ่ะเปิดเบิ่งก่อนพี่น้องเป็นยังไง พี่น้องเอ้ยสีสัน หอมอุ่ยหุยแล้วครับ นี่ครับ เห็ดน้ำพอเจาะ พอได้จำเนาะครับเนาะ นี่ครับคนจักหน่อย เอา สีสันเป็นไงพี่น้อง สุดยอดสุดยอด เอาปิดไว้อีกข้าวพี่น้อง ให้น้ำแห้งจักหน่อยเนาะครับเนาะ โอ้ยพอแล้วพี่น้องสุกแล้ว นี่ครับสุดท้ายลุงแอ๊กใส่ไปจักหน่อยครับผม มากินครับผักขะแยง อุ้ยพี่น้องเลย หอมครับ อูแบบน้ำอ้อเจาะอูปลาซิวหรือหมกหม้อหมกกระทะเขาครับผม ก็ได้จำนะครับเนาะ เอา เรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดสุดยอดมาเด้อพี่น้องเด้อคนนี้มาจำเอา เรียบร้อยพี่น้อง คัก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 หอม สุดยอดครับผม ตักลงจานเลยมัน มาเด้อมาเด้อข้าวเหนียวมาจำพี่น้อง หอมหอมสุดยอด เอา สุดยอด เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง อุปลาซิวหน่อยใส่กุ้งครับผม หรือหมกหม้อปลาซิวนะครับเนาะ ใส่ผักกระแยงหอมๆข้าวเหนียวมาจำเอาเด้อครับเด้อปลาแดกนัวๆพี่น้อง มามามาแซ่บๆน้ำกันครับผม นี่ครับอันนี้ก็สี ขัวครับผมเห็ดกุ้งกุ้งคั่วซอสครับผมเค็มๆหวานๆ แซ่บครับผม มามาพี่น้องบัดนี้ มาขัวกุ้งกันครับผม กุ้งฝอยนะครับกุ้งฝอยคั่วซอสครับผมไปครับผม ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยครับผม เมนูนี้แซ่บหลายครับผมเค็มๆหวานๆอ่าจุดแก๊สตั้งกระทะครับผม เสร็จแล้วนะครับใส่น้ำมันลงไปจักหน่อยพี่น้อง พอประมาณพอได้ขัวนะครับเนาะ นี่ครับประมาณนี้เนาะครับเนาะ อ่าเสร็จแล้วครับผมใส่กุ้งลงไปครับ เสร็จแล้วก็ทำการคั่วครับผมเปิดไฟสักนิดนึงเบาไป อันนี้ถ้า มันเป็นๆลุงแอ๊กว่าจะทำกุ้งเต้นนะครับแต่มันสลบเหมือดไปแล้วครับผมก็เลยเอามาคั่วนะครับ แต่ว่าคั่วแล้วเอาไปลาบนี่ก็ได้นะครับทำได้หลากหลายเมนูครับผม นะเราไม่มี ทุนเยอะครับผมเราก็ต้องกินกุ้งฝอยนะครับ ถ้ารอให้ลุงแอ๊กอ่าดังก่อนนะครับเดี๋ยวลุงแอ๊กจะซื้อกุ้ง แม่น้ำ หรือกุ้งกุลามากินบ้างครับผมตอนนี้กินกุ้งฝอยไปก่อนนะครับนี่ครับคั่วอะไรแบบนี้ เสร็จแล้วครับผมสุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็มาปรุงกันเลยครับผม พะไยสู้ครับผมใส่ลงไปบ่มักกับบ่ต้องใส่ นี่ประมาณนี้ครับผม ตามด้วยนะครับสะดวกสบายครับผมรสดีบ่มักกับบ่ต้องใส่นะครับใส่จังหน่อยเพิ่มความแซ่บความนัวครับผม ตามด้วยน้ำตาลครับผม กุ้งคั่วซอสนี่จะออกเค็มๆหวานๆนะครับใส่ลงไป ประมาณนี้ ตามด้วยซอสนะครับซอสภูเขาทองหรือซอสแม็กกี้ก็ได้นะครับใส่ลงไปเค็มๆหวานๆครับผม อ่าเสร็จแล้วก็ทำการผัดอีกครั้งหนึ่งครับผม โอ้ยหอมพี่น้องหอม อ้าวชิมรสชาติได้แล้วนะครับผมเค็มๆหวานๆครับผม กุ้งฝอยขวดซอส เสร็จแล้วครับผมท้ายสุดสุดท้ายเราก็แต่งสีครับด้วยซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวสีจะออกมาสวยครับผม ใส่ลงไปครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยพี่น้องตักเสิร์ฟเลยครับ แซ่บๆครับเมนูนี่ สุดยอด กุ้งฝอยขวดซอสเค็มๆหวานๆครับผม อ่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้องตักลงจานเสิร์ฟครับผม สีอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับผมใส่ซีอิ๊วดำเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง โอ้ยสุดยอดพี่น้องเลย สีสัน กินกับข้าวเหนียวกับแซ่บครับผม เป็นกับแกล้มกับย่างดีเลยพี่น้องเลย ข้าวเจ้ากับแซ่บกินกับพริกป่นบีบมะนาว สุดยอดครับผมนี่ครับหมกปลาก็เรียบร้อยครับผม หมกปลาซิวหน่อยใส่กุ้ง หรืออุอุนะครับเนาะใส่ผักขะแยงนะครับผักขะแยง มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม